สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ครับที่ 18 สิงหาคม 2566 แล้วนะครับ ก็ผ่านไปอุ้ยแป๊บเดียวนะ เดือนสิงหาคมจะหมดเวลาอีกแล้ว <laughs> ขออนุญาตเช้านี้ครับ เช้าๆได้อย่างนี้นะโหมันชื่นใจจริงๆนะครับ มันชื่นใจมากแล้วทำให้รู้สึก ตัวเองเฟสทั้งวันนะ ตื่นมาก็ยังมีอาการนู่นนี่นั่นนะ ได้นี่เม็ดฟู่นะครับ1หลอดนี่20 เม็ดนะครับ620 บาทส่งทั่วไทยติดต่อสกิดมาได้ทาง ไลน์หรือแม้ Facebook นะครับเมื่อวานนี้นะครับถือเป็นโอกาสดีเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้ รับข้อมูลมาจากพี่น้องนะครับคนหนึ่งที่ปัจจุบันท่านเป็น อยู่เกี่ยววงการการแพทย์นะแล้วก็ประสบการณ์จากเจ้าตัวก็คือเคย ต้องผ่าตัด ACL จุดเดียวกันกับยูเลียนทิมเบอร์เลยก็เลยแลกเปลี่ยนกันเมื่อวานนี้ก็ได้รับข้อมูลมานะครับก็บอกว่า เมื่อตอนที่ไปฝึกงานแล้วก็เล่นบอลให้กับโรงพยาบาลน่ะเขาโดนเข้าสกัดเอ็นฉีกเกือบขาดเข้าเฝือกนะครับต้องเข้าเฝือกแล้วก็ไม่ยอมผ่าตัด ยื้อก็คือคงมีอาการกลัวนะครับก็เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทนได้เพราะว่า มันยืนได้ไม่ค่อยตรงนะแล้วก็ขนาดที่จะ ส่งลูกบอลอะไรเนี่ยก็เลย ตัดสินใจครับตัดสินใจผ่าตัด เขาบอกว่าพอผ่าตัดไปแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยบอกว่า มันทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนเขาพูดอย่างนี้นะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดนะอาการ ไม่ดีขึ้นสำหรับตัวเขาเองนะ เขาบอกว่าเอ็นไม่ปกติ เข่าก็งอได้ไม่สุดนะครับแล้วก็ลักษณะก็คือเหมือนกับขามันจะยืนไม่เท่ากันเหมือนกับขายาวไม่เท่ากันอันนี้เป็นเคสของเขาแต่เขาบอกว่า เขาเชื่อมั่นว่าสโมสร Arsenal จะมีหมอที่เก่งและโดยเฉพาะสำคัญที่สุดครับเรื่องของการกายภาพ นะเรื่องของกายภาพเพราะนั้นเรื่องผ่าตัดไม่เท่าไหร่นะครับแต่เรื่องของการกายภาพและก็การใช้เวลาในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและก็เอ็นส่วนนั้นต่างหากที่สำคัญมากกว่าการผ่าตัดนะครับเพราะนั้นก็โอ้โห ถือว่าต้องใช้เวลามากๆสำหรับยูเลียนทิมเบอร์นะครับ6 เดือน หรืออาจจะมากกว่านั้นสำหรับยูเลียนทิมเบอร์จริงๆพวกเราต้อง ยอมรับแล้วก็ทำใจกับการที่เราจะต้องไม่มียูเลียนทิมเบอร์นะเพราะนั้นก็อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับได้คุยกับเขาก็คือโอ้ยอาการมันค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสหลายคนก็ต้องปิดเทอมไปนะทั้งกูบุกุตัวจูบุกุตัวใครคนน่ะก็ต้องปิดเทอมไปเพราะนั้นก็โอ้โหอาการเข่า อันนี้สำคัญจริงๆก็เลยทำให้ พี่มิเกลอาร์เตต้านะครับพี่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ย จะต้องลงไป ในตลาดนักเตะซื้อขายงวดนี้อีกแน่นอนครับทางฟาบริโซโรมาโนนะครับพี่โรมาโนพี่เทพพี่เฮวิโกเราเนี่ยนะครับเขาบอกเลยบอกว่า เขามีความเชื่อมั่นว่า มิเกลอาร์เตต้าครับพี่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยจะเข้าสู่ตลาดอีกนี้และคนหนึ่งที่เป็นเป้าหมาย คนหนึ่งที่เป็นเป้าหมายอันนี้เป็นข้อมูลจากพี่ฟาบริโซโรมาโนเลยนะครับ อีกคนหนึ่งที่เป็นเป้าหมายและน่าจับตามองก็คือกองหลังของบาเยิร์นกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกครับเขาคือแบงจามินเนี่ยภาษาฝรั่งเศสก็แบงจาแมงปาวานนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะย้ายตัวออกในช่วงซัมเมอร์นี้ กองหลังของ บาเยิร์นมิวนิกคนนี้ ได้รับความสนใจจากทั้ง อินเตอร์มิลานนะครับและก็รวมกระทั่งถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะแต่ว่า ตัวบาเยิร์นเองก็พร้อมปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ตัวของปาวานนี่เป็นกองหลังชุดแชมป์โลกเลยว่ะนะ แชมป์โลกของฝรั่งเศสใช่ไหมน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ ตัวแมนยูก็มีโอกาสที่จะได้ตัวแต่ว่าในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่แม็กควายเมื่อวานนี้ที่เล่าให้ฟังว่าแม็กควายไม่ไป แม็กควายไม่ย้ายก็เลยทำให้ดีลของแมนยูกับปาวานอาจจะล่มลงก็ได้ก็เลยทำให้อาร์เซนอลน่าจะกลายเป็นตัวสอดแทรกเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งไหมเนื่องจากว่าทิมเบอร์พักยาวแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องรอดูว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นไหมจากการพูดคุยกันระหว่างอาร์เซนอล และบาเยิร์นและก็ตัวของเบนจามินปาวานด้วยนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวลองตามดูอีกทีถามได้มาเอาไหม <laughs> ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ต้องรอความชัดเจนนะตลาดซื้อขายอีกคนหนึ่งที่เราตอนนี้มีข่าวที่เข้าไปพัวพัน <laughs> ใช้คำว่าข่าวเข้าไปพัวพันก็คือมิดฟิลด์กองกลางครับเขาใช้คำว่ากองกลางสมองเพชรของอิตาลีเลยนะ แม่ บาเลล่า ตัวคนนี้ผมบอกว่าผมเคยดูไม่กี่แมตช์ อยู่ เอซีมิลานนะครับแล้วก็ เขาบอกเลยว่าเป็นกองกลางสมองเพชรจริงๆสำหรับตัวของ บาเลล่าครับ มีความสนใจครับในรายงานข่าวเขาบอกเลยว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจและตกเป็นข่าวเกี่ยวกับนิโคโลบาเลล่าครับกองกลางสมองเพชร ของอินเตอร์มิลานครับดาวเตะวัย26 ขวบ26 ขวบเลยผมให้ดูภาพดีกว่า <laughs> ให้หล่อใช้ได้นะครับน่านิโคโลบาเลล่านะครับเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อินเตอร์มิลานโชว์ฟอร์มได้ดีเมื่อปีแล้วแล้วก็เข้าไป ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะแต่ก็แพ้ไปนะครับมีรายงานข่าวว่านักเตะคนนี้ วัย 26 ขวบนี้มิเกลต้าให้ความสนใจนะครับโอกาสย้ายตัวของมิดฟิลด์ของ งูใหญ่ มีโอกาสเปิดกว้างครับเพราะว่าเจ้าตัวได้พูดคุยกับต้นสังกัดก็คืออินเตอร์มิลานแล้ว เปิดโอกาสให้เจ้าตัวได้ย้ายไปแล้วก็อาร์เซนอลกำลังจะมีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญที่ทางพี่ฟาบิโอ โรมาโนบอกเลยบอกว่า มีความจำเป็นที่จะต้องเสริมทัพในระบบ deep squad ระบบเชิงลึกให้มากนะจะต้องมีห้องเครื่องคุณภาพนะครับเพราะว่า ปีนี้เป็นปีที่อาร์เซนอลเอาจริงกับทั้งพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะนั้นต้องลองดูนะครับ อาร์เซนอลเองเพิ่งจะเซ็นดีแคนไลท์มาแต่ว่า ดูแล้วเหมือนจะยังไม่พอเพราะต้องหาขุมกำลังที่ต้องมีศักยภาพมากพอที่จะสู้กับ ยอดทีมต่างๆในยุโรปในปีนี้ด้วยนะครับคุณสมบัติดังนี้ก็คือพูดง่ายคือพรสวรรค์แล้วก็คุณสมบัติต่างๆเนี่ยเชื่อว่าบาเรล่าน่าจะประสบความสำเร็จในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับก็ต้องลองดูนะครับว่าตัวของอาร์เซนอลเราเองเนี่ยจะสนใจบาเรล่าจริงไหมค่าตัวของนิโคโลบาเรล่าอยู่ที่ประมาณ70 ล้านปอนด์ ถามว่าอยู่ในวิสัยไหมก็อยู่ได้นะสำหรับตอนนี้ <laughs> และตอนนี้ ในขณะที่เราก็มีพี่โทมัสปาเต้ครับแต่ถ้าเผื่อต้องการที่จะมีขุมกำลังที่จะต่อกรมากกว่านี้ถามว่าถ้าเอาจริง เอาไหมถามตัวผมความเป็นผมคนเดียวเอา <laughs> อยู่ที่ว่าเขาจะเอาจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองอันนี้ข่าวจากพี่ฟาบริซิโอโรมาโนนะครับเพราะว่าแม่ต้องยอมรับเลยว่าถ้าได้ตัวมาก็ถือว่าโอเคนะครับ <laughs> เมื่อคืนนี้นะครับเราได้มีการอุ่นเครื่อง มีการอุ่นเครื่องแบบลับแบบปิดสนามนะครับที่ลอนดอนคูนี่เมื่อวานนี้เราเชิญสโมสรลูตันทาวน์ครับทีมร่วมเป็นน้องใหม่ที่ขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับเมื่อวานนี้ อาร์เซนอลครับได้อุ่นเครื่องลงอุ่นเครื่องกับสโมสรลูตันทาวน์ที่ลอนดอนคูนี่ ในระบบปิดนะแล้วก็ชนะไป3-0ครับในขณะที่ ดาวิดรายาได้ลงเล่นด้วยนะครับ ลงเล่นแบบเต็มแมตช์ แล้วก็ ตัวเรโดทอสซาครับ เรโดทอสซาเมื่อวานนี้ยิงได้2ประตูเหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปให้พี่เมเตต้าหรือเปล่า <laughs> ลงตัวจริงเลยนะถึงเวลาได้ยังครับที่แมตช์กับนอตติงแฮมฟอเรสต์พี่มิเกลอาร์เตต้าควรจะส่งเรโดทอสซาลงตัวจริงได้สักทีไม่ว่าจะในตำแหน่ง false nine หรือจะในตำแหน่งตัวทางซ้ายนะครับลงส่งเถอะ <laughs> แต่สุดท้ายคือ เป็นการตัดสินใจของพี่ต้านะแต่ตัวสำหรับตัวผมเองผมอยากให้ลงนะแล้วก็เมื่อวานนี้โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกลงเต็มสนามแล้วครับตัวของลิสเนลสันก็ลงเต็มสนามแล้วสำหรับอาการที่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บขึ้นมานะก็ถือว่าโชว์ฟอร์มกันได้ดีแล้วก็น่าจะเป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ตัวของพี่ดาวิดระยะก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีพี่เมเกลต้าก็ได้สัมภาษณ์อย่างนี้นะครับ เขาพูดถึงนักเตะทุกคนเลยเขาบอกว่า นักเตะอาร์เซนอลทุกคนจากนี้ไปเนี่ยจะต้องโชว์ฟอร์มเค้นฟอร์มให้ดีตลอดเวลาเพราะตอนนี้ไม่มีใครเป็นเบอร์หนึ่งของทีม ในทุกตำแหน่ง เขาใช้คำพูดนี้เลยนะครับ ไม่มีใครเป็นเบอร์หนึ่งของทีมในทุกตำแหน่งครับผู้รักษาประตูครับดาวิดลายานะ ก็จะต้องมาแย่งชิงตำแหน่งกันกับแอรอนแรมเดลนะครับเขาบอกเลยบอกว่าการเพิ่มผู้รักษาประตูเนี่ยทำให้การแข่งขันการให้ประสิทธิภาพในการแย่งชิงของนักเตะจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยยกระดับทีมมากยิ่งขึ้นครับการทำให้ทีมดียิ่งขึ้นสภาพแวดล้อมทีมก็ต้องดีขึ้นด้วยไม่เคยไม่กล้าสัมภาษณ์อย่างนี้นะครับเมื่อคุณต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเต็มร้อยทุกวันเชื่อผมเถอะคุณจะเก่งขึ้นทำอะไรในทุกๆวันแบบเต็มร้อยทุกวัน มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นนะเรามีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม2คน นะ เหมือนกันตอนนี้เรามีปีกซ้ายที่ยอดเยี่ยม2คนเรามีมิดฟิลด์ holding ที่ยอดเยี่ยมทั้ง2คนครับเรามีกองหน้าที่ยอดเยี่ยมทั้ง2คนแต่ไม่มีใครเป็นมือหนึ่งไม่มีใครเป็นเบอร์หนึ่ง ไม่ว่าตำแหน่งไหนนี่สิ่งที่พี่มิเกลอาร์เตต้าได้พูดถึงให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเมื่อวานนี้หลังจากที่จบการแข่งขัน กระชับมิตรนะอุ่นเครื่องกับ Luton ทาวน์แล้วชนะไป3-0นะครับก็ ผมก็ว่าถึงเวลาแล้ว นะสำหรับตัวผมนะผมอยากให้เรโดซัสซาลงตัวจริงก็ทีเพราะว่า มาในแมตช์คอมมูนิตี้ชิลด์เราก็เห็นนะลงไปก็สร้าง Impact ได้เยอะนะครับแล้วก็ ในแมตช์กับฟอเรสต์ลงไปก็วูบวาบโอ้โหแล้วความแข็งแกร่งการกระชากบอลการวิ่งเข้าหาบอลเนี่ยมันดูดุดันมากมายเหลือเกินเพราะนั้นน่าจะให้แหมสักทีนึงนะ <laughs> ครับก็ต้องรอดูนะอ่ะเมื่อมีเข้าก็ต้องมีออกครับตอนนี้ เราปล่อยนักเตะยืมตัวไปอีกคนนึงนะครับก็คือผู้รักษาประตูนะอเล็กซ์ลูนาซันนะครับไอซ์แลนด์นะ ประกาศปล่อยตัวแล้วให้กับสโมสรคาร์ดิฟซิตี้ครับ ในสโมสรเดอะแชมเปี้ยนชิพยืมตัวนะอเล็กซ์ลูนาซันครับจะเป็นผู้รักษาประตูของคาร์ดิฟในฤดูกาลหน้าในสัญญายืมตัวกับอาร์เซนอลนะโดยจะเริ่มยืมตัวไปเลย <laughs> Arsenal ครับเซ็นลูนาซันมาตั้งแต่ฤดูร้อนนะปี 2020 ตอนนั้นเนี่ยตั้งใจเอามาแทน เอมิลิโอมาร์ติเนสซึ่งเป็นประตูสำรองของแบร์เรโนและมาร์ติเนสย้ายไปแอสตันวิลล่าก็เซ็นลูนาซันมานะครับเอามา แล้วก็เพื่อเป็นมือ2ต่อจากแบร์เรโนนะแต่ว่าก็ไม่ได้ค่อยรับโอกาสเท่าไหร่หลังจากนั้นก็ยิ่งเอาแอรอนแรมเดลมานะมีคานไฮจาคอบไฮเข้ามาอีกขึ้นเข้ามาอีกก็ทำให้ตัวของ นักเตะทีมชาติ ไอซ์แลนด์นะครับติดทีมชาติมาทั้งหมด24นัดนั้นเนี่ยก็คงจะต้อง กลับไปยืมตัวอีกทีหนึ่งนะเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็เป็นตัวเลือกของตุรกีใช่ไหมอยู่อารันยัสปอร์นะครับเมื่อปีแล้วนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะเคยไปทั้งเบลเยียมทั้งยืมตัวกับเบลเยียมอะไรด้วยเพราะปีนี้ก็ไปคาร์ดิฟก็ไปชุบตัวดูอีกทีว่ากลับมาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอเล็กลูนาซันนะ วันนี้เดี๋ยวจะปิดท้ายไปในเรื่องของ มันเป็นงานอย่างนี้มันเป็นการ คัดเลือกนักเตะจากนักเตะเองนะครับ คือรางวัล PFA Player of the Year นะเป็น รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ครับ นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีนี้เขาจะเลือกกันเองนะเขาไม่ได้ให้ใครเลือกนะเขาจะเอานักเตะ ในพรีเมียร์ลีกนี่แหละโหวตเลือกกันเองนะครับให้เลือกกันเองว่าจะเลือกใครแล้วก็ตอนนี้มี6คนที่จะได้เข้าชิงแต่ผมไม่เข้าใจพอได้6คนแล้ว ก็จะให้นักเตะที่เหลือเอามาเลือกเฉพาะอีก6คนที่เหลือหรือเปล่าอันนี้ต้องเดี๋ยวรอ confirm อีกทีนะครับแต่ว่าก็เป็นรางวัลที่ค่อนข้างจะทรงเกียรติเหมือนกัน PFA Player of the Year นะครับตอนนี้มี6คนที่ได้เข้าชิงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนแรกครับคือมิดฟิลด์เชิงสูงนะครับและเป็นกลไกจักรสำคัญของแมนซิตี้ของฤดูกาลที่แล้วครับเควิน เดอบรอยนะครับนักเตะทีมชาติเบลเยียมมีชื่อติดแล้วนะครับคนที่2ครับโหเป็นไปไม่ได้มีเควินเดอบรอยก็ต้องมีคนนี้ครับมนุษย์จากดาวนาเมกนะ <laughs> ย้ายมาปีแรกก็โอ้โหยิงระเบิดระเบ้อเลยนะครับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับศูนย์หน้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคนที่3ครับมีชื่อด้วยแต่ว่าตัวไม่อยู่อังกฤษแล้วนะครับ <laughs> เบื่อ fish and chips ในอังกฤษครับบินไปกินไส้กรอกเยอรมันที่บาเยิร์นมิวนิกครับศูนย์หน้าตัวเป้าของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับศูนย์หน้าไร้รางวัล <laughs> แฮร์รี่เคนนะครับมีชื่อติดกับเขาด้วยครับคนที่4ครับเป็นมิดฟิลด์ของเราเองครับเป็นกัปตันทีมชาตินอร์เวย์และกัปตันทีมชาติ กัปตันทีม Arsenal ครับกัปตันมาร์ตินเออร์เดนการ์ดนะครับมีชื่อติดกับเขาด้วยคนที่5ครับ เป็นมิดฟิลด์นะเล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็เล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรับให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมชาติอังกฤษครับจอห์นสโตนนะและคนที่ 6 คนสุดท้าย <laughs> คนนี้ไม่ติดแหมมีเคืองแน่นอนครับฤดูกาลที่แล้วก็เป็น วัยรุ่นนะแต่ปีนี้ไม่น่าจะเป็นวัยรุ่นแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีครับแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานมาจากฟุตบอลยูโรจากบอลโลกอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีเสมอต้นเสมอปลายครับบูกาโยซาก้าไอ้เจ้าน้องบีของเรานั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็จะมี 6 คนสุดท้ายนะ <laughs> ที่เดี๋ยวจะต้องมาคัดเลือกกันอีกทีสำหรับการรางวัล PFA ครับนักเตะรางวัลยอดเยี่ยมของปีของสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะก็ เดี๋ยวก็ตามลุ้นกันรางวัลพวกนี้ผมก็ ถือว่าได้ก็โอเคนะเป็นรางวัลที่แบบติดตัวนักเตะนะก็คงจะได้รับก่อนยิ่งเป็นรางวัลของ PFA ด้วยเป็นได้รับการยอมรับจากนักเตะด้วยกันเองก็มันค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะครับ วงในนะครับวงในก็บอกแล้วนะครับว่า โฟลารินบาโลกุลนะครับได้รับการติดต่อมา <laughs> มีติดต่อหลายทีมมานะครับไม่ว่าจะเป็นคริสตัลพาเลซไม่ว่าจะเป็นทางอินเตอร์มิลานด้วยล่าสุด <laughs> ท็อตแนมฮอสเปอร์หลังจากที่เสียพี่แฮร์รี่เคนตอนนี้กำลังควานหาศูนย์หน้าคนใหม่ครับมีการบอกเลยว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ครับได้ติดต่อมายังทีมซื้อขายของอาร์เซนอลเพื่อขอเช็คค่าตัวของโบโลกันนะครับแต่อาร์เซนอลครับ <laughs> อาร์เซนอลเนี่ยตั้งราคาสำหรับทีมอื่นไว้50ล้านปอนด์แต่ราคาที่อาร์เซนอลบอกไปให้กับสเปอร์ทำให้ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับขับรถกับ ท็อตแนมฮอสเปอร์ไปอย่างที่คิดว่าคงจะไม่กลับมาอีก <laughs> ไม่ได้บอกนะว่าบอกไปราคาเท่าไหร่นะครับแต่คงเป็นราคาที่แบบกูไม่ขายมึง <laughs> ประมาณนี้ <laughs> นะเอาขำๆขำๆไม่ใช่ไม่ต้องไปซีเรียสนะแหมไม่หาไปหาว่าล้อไก่อีกนะเขายิ่งต้องการที่จะ หานักเตะใหม่ด้วยนะครับก็ไปหาคนอื่นไปละกันนะไม่ต้องมายุ่งกับเรา <laughs> พี่กนิษฐ์ชาก้าล่าสุดนะพี่กนิษฐ์ชาก้าล่าสุดได้ลงอินสตาแกรมครับ ใช้เวลาว่างนะช่วงระหว่างของการที่จะ ลงฝึกซ้อมที่จะเตะให้กับลิเวอร์คูเซ่นโดยการ เข้าไปอบรม license เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการอบรมผู้ฝึกสอน license เป็นการเริ่มต้นเลยนะแม่มีภาพมาให้ดูนี่เป็นอินสตาแกรมจากพี่กนิษฐ์ชาก้านะครับ ก็เอาใจช่วยด้วยผมว่าหนทางของพี่กนิษฐ์ชาก้าในการที่จะเป็นผู้ฝึกสอนเป็นโค้ชเนี่ย ค่อนข้างสดใสนะยิ่งเขามี connection ดีๆหลายอย่างโดยเฉพาะถ้าเริ่มต้นจากเยอรมันเนี่ยถือว่าโค้ช license ที่จบจากเยอรมันเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งและสุดยอดเลยก็ คงจะวางแผนไว้แล้วแหละหลังจากที่คงจะต้องเล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอีกเขาเซ็นสัญญาไป4 ปีใช่ไหมหลังจากจบนั้นระหว่างนั้นก็เรียนโค้ชไปด้วยอะไรไปด้วยก็คิดว่าน่าจะต่อยอดในการอาชีพของเขาอีกแน่ๆนะครับก็คงจะประมาณนี้เช้านี้นะครับอ้าวมาปิดท้ายจริงๆสำหรับนักเตะที่เราชื่นชอบนะแล้วก็ ยังคิดถึงอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ อยากให้กลับมาอาร์เซนอลจริงๆนะ ช่วงที่ไปก็คือไปแบบมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นเลยนะแล้วก็ ไปย้ายไปอยู่บิโอลิวนะครับแล้วก็ไปลีกซาอุอะไรต่างๆเนี่ยล่าสุดครับพี่สันตินะพี่สันติกาโซล่าครับซึ่งณตอนนี้วัย38 ขวบเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ได้เซ็นสัญญาร่วมทีมริวโอเบียโดครับในลีกเชกุนดาสเปนเป็นเวลา1ฤดูกาลหลังจากที่แยกทางกับอัลซาดในกาตาร์เรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาสเปนแล้วนะไปเล่นกับ ริวโอเบียโดครับริวโอเบียโดเนี่ยคือทีมอะไรคือทีมที่พี่สันติกาโซล่าอยู่สมัยเยาวชนนะแล้วก็เล่นอยู่ที่นั่นประมาณ7 ปีครับ ก็คือโอ้สร้างความดีใจให้กับ เหล่าแฟนๆของริวโอเบียโดเลยเพราะว่าตัวของพี่สันติกาโซล่าเนี่ยก็ถือว่าเป็น ขวัญใจให้ดูภาพในชุดล่าสุดของริโอเบโดของพี่สันติกาโซล่า ให้หายคิดถึงกันนะครับเซ็นสัญญา1 ปีและอะไรรู้ไหมครับ พี่สันติกาโซล่าครับ รับค่าเหนื่อยขอรับค่าเหนื่อยสูงสุดในลีกรองของสเปนนะครับเจ้าตัว ไม่ขอรับ ค่าลิขสิทธิ์ค่าภาพลักษณ์ค่าสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น นะ ขอเงื่อนไขเพียงเดียวคือขอแบ่ง 10% จากยอดขายเสื้อของเขา ยอดขายเสื้อนะ ที่สโมสรจะจำหน่ายในปีนี้นะครับขอ 10% เพื่อที่ไปลงทุนเอาไปลงทุนกับกิจกรรมของเยาวชนของสโมสรโอ้โหพ่อพระ <laughs> พ่อพระจริงๆนะไม่รับค่าตัวรับค่าตัวน้อยที่สุดนะรับค่าตัวน้อยที่สุดนะรับภาพรับอะไรต่างๆทุกอย่างเลยนะไม่ขอรับนะส่วนจะขอรับอย่างเดียวคือขอ 10% จากการขายเสื้อ มาไม่ให้ตัวเองด้วยมาให้กับนักเตะเยาวชนของในสโมสรโอเบโดด้วยนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดให้กับเยาวชนต่อไปโอ้โหก็โคตรหล่อจริงๆสำหรับพี่ซันตี้กาซอล่านะครับเขายังบอกเลยว่าเป็นพระเอกทั้งในและนอกสนามอย่างสม่ำเสมอสำหรับซันติกาซอล่าผมยังไม่เคยทำสกู๊ปกับให้กับพี่กาซอล่าเนาะเคยทำให้กับมีซุดโอซิลแล้วแต่พี่กาซอล่ายังไม่เคยทำเดี๋ยวว่าจะทำให้ทีนะครับก็อยู่กับโอเบโดอีก1ปีแล้วก็รอดูแล้วกันครับจบจากโอเบโดแล้ว พี่ซันติกาโซล่าจะไปไหนมีข่าวลือมากๆว่า พี่มิเกลเดต้าอยากจะได้พี่สันติกาโซล่ามาร่วมทัพมาร่วมทีมเป็นสตาฟกับอาร์เซนอลนะครับเดี๋ยวก็ลองตามดูอีกทีนะ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้สำหรับเช้าๆบรรยากาศดีๆนะครับโอ้ก็ขอบคุณฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผมก็รู้แหละบอลไม่เตะก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าถามถึงตัวผมนะผมโอเคครับและโดยเฉพาะใน 2-3 วันที่ผ่านมานี้หลังจากที่ไปโวกว้างมาวันนั้นก็ทำให้การเข้ามาคุยพูดคุยครับเป็นไปอย่างมิตรภาพเป็นไปอย่างฉันมิตรนะครับการตอบอะไรต่างๆผมอาจจะตอบช้านะครับเพราะว่าจบเสร็จเนี่ยผมกลับจะปฏิบัติภารกิจแล้วก็ก่อนจะได้ตอบก็ประมาณบ่ายแต่ก็มีหลายคำถามที่พี่น้องได้ถามแล้วก็มีพี่น้องได้เข้ามาช่วยตอบกราบขอบพระคุณครับช่องทุกช่องมันเป็นอย่างนี้ช่องทุกช่องของผมผมอยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับใครที่รู้อะไรก็เข้ามาตอบให้ความรู้พี่น้องไปก็ถือว่าเป็นการขอบคุณ ช่วยช่องไปด้วยนะครับ ผมชอบแบบนี้ไม่อยากจะมาแบบทะเลาะโวกเวกคำหยาบกันโวกแหวกมันฟังแล้วมันไม่สบายหูอะ เช้ามาฟังสิบช่วงนี้ได้มาเสพข่าวฟังเสียงหัวเราะมันก็มีความสุขครับตัวผมเองผมก็มีความสุขผมก็ได้ตื่นเช้าขึ้นผมก็ได้ทำอะไรมากขึ้นหลังก่อนที่ไปปฏิบัติหน้าที่ครับต้องมานั่งแปลข่าวมันก็มีความสุขของผมที่ต้องใช้สิ่งต่างๆที่เราไม่ได้ใช้มานานนะก็มาใช้มันเกิดประโยชน์ <laughs> แฟนยังบอกเลยบอกโอ้โหเดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษเก่งเหลือเกิน <laughs> ไม่เก่งหรอกครับมันเอากลับมาใช้เอากลับมาเอามาใช้งานแล้วก็มันก็มีความสุขนะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวนะครับส่งกำลังใจมาทุกวันเลยเราต้องส่งกำลังใจไปให้กับพี่ๆที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเลยครับสถานการณ์ต่างจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่สงบสุขนะถ้าตามข่าวดีมีเหตุร้ายทุกวันนะครับก็ขอให้พี่น้อง ปลอดภัยนะปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับโอ้คอแห้งขออีกทีนะกระดกหมดแก้วแล้วกัน ชื่นใจสวัสดีครับ